Chefrin นะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำแป้งเครป เมนูเครปนะครับ ใช้ไข่ไก่นะครับเบอร์1นะฮะ3ฟอง ตีให้ละเอียด น้ำตาลทรายนะครับ ใช้น้ำตาลทรายขาว10 กรัม ตีให้เข้ากัน นมสดนะครับใช้200กล่องหนึ่ง แล้วก็เพิ่มอีก50 กรัม รวมเป็น250ครับ ซื้อนมมา1กล่อง200 กรัม แล้วก็อีก50ผสมให้เข้ากันครับ เนยจืด50 กรัม แป้งนะครับใช้แป้งเค้กยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ อันนี้ใช้ของโลตัส ชั่งน้ำหนักครับ100 กรัม1ขีดนะฮะ นำมาร่อน ใส่ไปกับไข่นมแล้วก็น้ำตาลที่เราตีไว้ ใส่ตะแกรงร่อนแบบนี้นะครับ เนื้อแป้งก็จะได้ละเอียด ใส่กระชอนร่อนลงไป ตีคนให้เข้ากัน ให้เข้ากันจริงๆเลยนะฮะ เนยนำใส่หม้อมาตั้งไฟเบาๆ จนละลายจนหมดก็นำมาใส่ เนยละลายนะครับ ค่อยๆหยอดลงไป แล้วก็ใช้ตะกร้อตี คนผสมให้เข้ากันกับเนื้อแป้ง ทยอยหยอดลงไปทีละนิดนะครับ แล้วก็ตีผสมกันแบบนี้ เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน นำไปแช่เย็น 10 นาที หลังจากนั้นนะครับตั้งกระทะ ใช้น้ำมันพืชนะครับ ชุบกระดาษเช็ดก้นกระทะหน่อย ตักแป้งลงไปนะครับ 1 ทัพพี เกลี่ย ให้เขากระจายไปทั่วก้นกระทะนะครับ แบบนี้ เราจะได้เป็นแผ่น เท่าๆกันนะฮะ ความหนา รอให้สังเกตด้านบนนะครับ จนแป้งเขาสุกแล้วนะฮะ ก็หาไม้พายนะครับ หรือทัพพีพลาสติก มาแซะด้านข้างที่เขาติดกับขอบกระทะเนาะ นะครับ ค่อยๆแซะลงมา ให้เขาหลุดจากขอบกระทะ จากนั้นก็ใช้มือนะครับ จับพลิกกลับด้าน หรือจะใช้ไม้พายแซะกลับก็ได้นะครับ ถ้าเกิดกลัวร้อน นี่ฮะ สัก1 นาทีก็สุกแล้วครับ ก็จะได้แป้งเครปแบบนี้ นี่ฮะ ก็ทำอีกแผ่นหนึ่งต่อได้เลยนะครับ ก็หยอดไปเหมือนเดิมนะฮะ พอสังเกตว่าด้านบนแป้งก็แห้งสุกแล้วก็กลับด้าน กลับด้านนี้ประมาณ1 นาทีครับแป้งก็สุกแล้ว ใช้ไฟเบานะครับ กระทะตั้งไฟเบา ไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ แค่เช็ด คลิปหน้าเราจะมาทำเครปกล้วยนะครับ ครับ รอติดตาม Chefrin นะครับ สวัสดีครับ